โอ้ผ่านไปแล้วนะคะ3ศิลปินนะคะยังมีรออยู่อีกนะคะจากอีกหนึ่งค่ายค่ะจาก AF ค่ะ ทีละคนอาตุ้ยปล่อยตัวทีละคนปล่อยตัวคนแรกพร้อมแล้วนะคะพี่ตุ้ย AF
วัยรุ่นวัยรุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ความรักที่ยาวนานผ่านความนั้นมามากมาย ตอนนี้กำลังสลายในพริบตา ด้วยหนึ่งคำเท่านั้นแค่คำว่าเลิกลาเธอพูดมันมา มันใจดีแล้วหรือไร ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกินเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เราเคยเผชิญอะไรกันมา ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอก็ให้คิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกันหรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความรักอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณศิลปากรขอบคุณ นับดูแค่นับเลย คนเราหยุดลงแค่เพียงลองหลับตา อย่าให้อารมณ์บดบังเหตุผลเลย อย่าให้หนึ่งนาที ลบมือแสงความคุ้นเคยคำไหนที่เอ่ย ยังกลับเข้ามาได้เธอ ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกินเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้เราเคยเผชิญ อะไรกันมา ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอก็ให้คิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกัน หรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความรักอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอก็ให้คิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกัน หรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความรักอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า ที่สุดนะที่สุด ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ ขอบคุณ หนุ่มสาวเด็กมหาลัยทุกๆคนเลยนะครับขอให้ มีความสุขในการกินการกันต่อไปนะฮะและที่สำคัญวันอาทิตย์นี้นะฮะไปเลือกตั้งกันด้วยนะฮะถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นผู้นำของวัยรุ่นที่ดีเลยนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภานะครับผมยังไม่หมดเพียงแค่นี้ฮะกับเด็ก AF นะฮะ สาวสวยเซ็กซี่น้องสาวของผมเองนะรับประกันความเซ็กซี่กับซิงเกิลใหม่ของหล่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันเลยครับกับน้องโบ AF ครับ